สวัสดีครับ หมอได้รับคำถามจากทางบ้านมานะครับ ถามว่าจัดฟันอยู่สามารถทำจมูกได้ไหมนะครับ วันนี้หมอก็จะมาตอบคำถามนี้กันครับผมคำตอบนะครับสำหรับคำถามที่ว่าทำจมูกในระหว่างจัดฟันทำได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือ ทำได้นะครับผมเพียงแต่ว่ามีข้อแนะนำอย่างนี้ครับ ควรเว้นระยะห่างจากสองหัตถการนี้อย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับ เช่นทำจมูกไปวันนี้แล้วอีกหนึ่งเดือนค่อยไปจัดฟัน ค่อยไปถอนฟันนะครับเพื่อให้แผลตรงจมูกหายดีก่อน โอเค ถ้าใครมีคำถามนะครับ สามารถที่ถามมาได้ที่ inbox หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับหมอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ